สวัสดีครับ คลิปนี้nontokก็จะอยู่ที่เซิร์ฟทดลองนะครับ อันนี้เราจะมาไล่รีวิวอาวุธให้ครบก่อนเนาะ นี้เราจะเปลี่ยนตัวแล้วคราวที่แล้วเป็นมาชาโดใช่ป่ะที่เรารีวิวไป รอบนี้เราจะเป็นม้าน้ำเคลดิโอนะครับ ตัวนี้อาวุธของมันเราไปดูอาวุธของมัน กดยังไม่ได้เลยแรกอีก <laughs> นี่นะ อาวุธของมันจะคล้ายๆกับมาชาโดนะครับ ผลของมันนะ เขาบอกว่าเพิ่มพลังโจมตี เท่าไหร่นะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยให้ตนเองได้รับโล่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สุ่มเพิ่ม speed ไอ้ตรงนี้เหมือนของมาชาโดนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน ส่วน skill skill ที่สร้างโล่ อันนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้อะไรมั้ง นี่ไง ลบ debuff ของตนเอง ทั้งหมดโปเกมอนหนึ่งตัวในทีมยกเว้นตนเองจะได้ฟื้นฟู เอช พี ตาม เอ พี ซี เอ ที เค ของตนเอง แล้วก็ ใส่ผลทั้งสองให้ฝั่งตรงข้าม ทั้งสองจะได้รับ โล่ต้านทานการโจมตีหนึ่งครั้ง Keldeoมาสเตอร์ใส่ผลของทั้งสอง ให้ฝ่ายตรงข้าม อันนี้งงๆว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะ ง่ายดี จัดทีมเข้าไป เราใส่ไปยัง ใส่ไปแล้วนะ ได้หลายสามแสนก็กว่า ไปลองกันเลย เวลามีน้อย <coughs> มันอาจจะไม่แรงเท่ามาชาโดมั้ง อันนี้ผมเดานะ อ่าลองที่เท่านี้ก่อนนะ เรามีแพ้ธาตุด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราดู skill กับ speed ของมันใช่ไหมมันเพิ่ม speed นี้ อ่ะ เริ่มมามีโล่เลยเห็นไหม เพราะอาวุธมันบอกว่า สุ่มสร้างโล่หนึ่ง เนี่ย มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ ที่จะช่วยให้ตัวเองได้รับ โล่หนึ่งครั้ง เนี่ยโล่มาแล้ว แล้วก็ออก skill ต่อสู้ไปปั๊บ โอ้ยแดงแล้วกันนี่มา แล้วก็ skill skill กลางโล่ของเราอันนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่กลางโลกนะ ให้แรงเอาเรื่องกันนี่หว่า อันนี้อันติ อันติค่อนข้างแรง ปั๊บ โอ้ยแรงกันนะเนี่ย อ่านี่ นี่เราออก skill กลางโลกปั๊บ อ่ะ อ่าลืมดู speed speed ยังไม่เพิ่มนะครับ อันนี้แปลงร่างเป็นเราใช่ไหม skill แค่ใส่ไปเลย นั่นไง นั่นไง อ่าติดชานะครับ อันนี้มันจะล้างผล buff ได้ด้วยใช่ไหมอ๋อยังไม่มายังไม่มา เนี่ยล้างผล debuff แล้วลบ debuff ของตัวเองทั้งหมด แล้วก็ได้ฟื้นฟู เอช พี ใส่ผลทั้งสองให้ฝั่งตรงข้าม ก็คือต้องเป็นในทีมอะเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูมันจะใส่ผลอะไรให้ ฝั่งตรงข้าม อ่ะติดชา อันนี้เราสุ่มได้โล่มาเองนะ ให้ละกลางโล่อ่ะติดชาอีก ไอ้โล่มันกลางถี่แล้ววะ ล้างสถานะนี่ไงล้างชาออกแล้ว อ่ะแล้วเราใส่สถานะอะไรไหม เพิ่ม เอฟ ที ซี มันก็ไม่ได้ใส่ฝั่งตรงข้ามมันเนาะ ใช่ไหม นี่ไง speed เพิ่มแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะฝั่งตรงข้ามสองตัวผมว่าน่าไม่น่าจะใช่ฝั่งตรงข้ามหรอก ใส่ผลของทั้งสองให้ฝ่ายตรงข้าม มันก็จะเป็นผลฟื้นฟู เอช พี ใช่ไหมกับโล่ กับลบ debuff ใช่ไหม โอ้ยแรงว่ะ นี่อ่ะสุ่มกลางโลกเป็นบี้เลยนะเนี่ย <laughs> สุ่มเป็นบี้เลยนะ โอ้โห โล่กลางเป็นบี้เลย ใช้ได้ว่ะอาวุธมันใช้ได้ว่ะ อันนี้ลองใส่ทีมดูนะมันจะกลางโล่ให้เพื่อนไหม ใส่ทีมน้ำไปเลย อ่าค้าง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  ทีมน้ำเรามีตัวใหม่มาด้วยนะ เป็นตัวคิงคองอะไรสักอย่างอะเนาะ ก็ถือผมลองมันก็ตีแรงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ตอนนี้มันค้าง <laughs> แล้วอย่างที่บอกครับ ว่ามันแหลกหนักเอาเรื่องครับแพทนี้ เวลาเล่นก็ระวังนิดนึงแล้วกันครับ อ่าไม่ไปให้ด้วย กว่าจะมาได้ งั้นแหลกหนึ่งดับหนึ่งดับเลยนะ อ่าไม่ไปอีก อ่าไม่มาขึ้นหน้านี้ อ๋อเน็ตหลุด เน็ตหลุด อ่า ต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็ไปถึงไหนแล้วอ๋อเราจะใส่ทีมใช่ไหม ถึงที่เราจะใส่ทีมเนาะ อ่ายังค้างอยู่นี่หว่า เน็ตเรามาแล้ว เน็ตกากจริง เล่นจนเน็ตดับเลย <laughs> โอ้โห จะแหลกจริงครับแหลกจริงคันนี้ <coughs> ใส่ทีม ตัวน้ำตัวน้ำ อ่านี่ตัวนี้เป็นน้ำกับหินนะครับ ตัวนี้แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ไปที่ ตรงนี้ ในทีมของเราเท่าไหร่นะน่าจะล้านกว่าแล้ว แปดแสนก็ล้านนึงเอานี่แหละ ลองเลย เนี่ยเราก็มีสามตัวใช่ไหม เดี๋ยวลองดูมันกลางโล่นะกลางโล่ให้เพื่อนนะ เนี่ยนะมันจะสุ่มกลางโล่ให้เพื่อนปั๊บ นี่ล้าง debuff ด้วยเห็นไหม ไอ้โล่ไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้ว เนี่ยตัวนี้แหละที่ผมว่ามันแรงๆนะเนี่ย มันตี ลด speed ด้วยนะ เนี่ย อันนี้นะ skill หินลด speed ด้วย เนี่ย แต่มันผลมันไม่สะสมนะครับลดได้ทีเดียว โอ้โหเกือบตายครับ เกือบตายครับเราฮิวก่อนดีกว่าเนาะ ว่าแต่โล่มันก็ขึ้นทีเอาเรื่องอยู่นะ ลด speed เข้าไป แหน่นะผลมันไม่ไอ้นี่นะ มันไม่ทับซ้อนครับ เราโล่เราหมดแล้ว ป้าบ โล่ไม่ติด ยืนไม่ไหวครับ ยืนไม่ไหว <laughs> ต้องถอยต้องถอย ยืนไม่ไหวเจอลูเกียโฉบตายเลย ต้องถอยหน่อยต้องถอยหน่อย แต่โล่มันกลางเขียวเรื่องอยู่นะ ตอนที่ใส่ตัวเดียวเห็นใช่ปะ มันมี skill กลางโล่อีก เนี่ยโล่กลางเนี่ยเห็นไหมเรายังไม่ทันออก skill เลย แล้วก็ออก skill ทับอีกปั๊บ ได้โล่มาอีก ยิง skill น้ำไปปั๊บ skill น้ำมันลด ป้องกัน นะ เนี่ยติดโล่เอาเรื่องเลยนะ โอ้จะติดช้าด้วยนี่สิ ไอตัวนี้เล่นดีนะไอตัวเต่าน่ะ อ่าในโล่ไม่ขึ้นเห็นนะ อ๋อลืมดู speed นี่ speed เพิ่มมาร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโล่ยังไม่ขึ้นให้มันมึนไปก่อน บาบ เนี่ยโล่ขึ้นแล้วเห็นไหม แล้วก็ผลอะไรนะสองอัน ไม่มีอันนี้เพิ่มโจมตี มันต้องเป็น skill buff เนาะที่ว่ามันจะเพิ่มให้คู่ต่อสู้อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยนะ ใช่ไหมมันจะเพิ่มอะไรให้คู่ต่อสู้ ไอ้มันเพิ่มอยู่แล้วนะเรายังไม่ได้ออก skill นะ ปั๊บ นะ มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรใช่ไหม เออมั่วนี่หว่า ulti หนักๆไปก่อน ปั๊บนั่นไงเห็นไหม ulti หนักๆไปทีอันนี้เป็น skill หมู่ ปั๊บ นี่ของเราติดพิษใช่ไหม อ่าใช่แหละนี่ไงติดพิษเขียวๆอยู่เนี่ย โดนลดโจมตีกับป้องกันด้วย อ่ะอันนี้เขาโดนลด speed อยู่ เราก็ล้าง debuff งานมี skill master ลบ debuff ให้ทั้งทีมฟื้นฟู เอช พี แล้วก็จะก๊อป buff ใส่ให้ทั้งทีม และทั้งทีมได้รับโล่หนึ่งครั้ง นี่ไงล้าง debuff เอาติดพิษอีก นี่ไงติดพิษติดพิษ <laughs> แรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงพอได้ ก็จุดเด่นของมันก็คือกลางโล่แบบ กลางโล่ทีอยู่นะ ชอบตรงกลางโล่ทีทีนี่แหละ เดี๋ยวลองอีกทีนะ ด่านนี้แหละสูสีหน่อย อ่า speed เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นนะ โจมตีเพิ่มด้วย อันนี้น่าจะมาจากดาโก้ แล้วก็ป้องกันเพิ่มด้วย ป้องกันเพิ่มมาจากไหน เพิ่มมาจากอันนี้ป่ะ เดี๋ยวค่อยไปดู แต่เรากลางโล่แล้วปั๊บ ท่าเดิมครับ ไอ้ตัวนี้ได้เพิ่ม speed ด้วยเหรอ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เพิ่ม speed นะ อ๋อ ซูมเพิ่ม speed ให้มอนหนึ่งตัว ประมาณนั้น ใช่ไหม ก๊อป buff แหม ใส่ให้ทั้งทีม เดี๋ยวเราดูตัวนี้จะได้ buff ไหม ปั๊บ อ่า นี่ไงได้ buff ด้วย เห็นไหม buff มาแล้ว เนี่ย ได้ buff โล่ด้วย ได้โจมตีด้วย ก็ buff ให้ทั้งทีมเลยนะ อ่า เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ นี่นะ ของหมาน้ำ มี buff อยู่แต่ไม่ได้เพิ่ม อันนี้ไม่ได้เพิ่ม speed นะ ดูนะ เราจะเปิด skill buff ปั๊บ อ่า ตรงนี้ได้เพิ่ม speed เห็นนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้เพิ่ม โอ้ยชา เราตีตัวนี้กันดีกว่า เดี๋ยวลอง skill buff อีกทีหนึ่ง ให้มึนไปก่อน อาตายซะเลย speed สองตัวเนาะ นี่นะ อันนี้เราไม่ได้เพิ่ม speed ใช่ไหม อ่ะ พอกลางปั๊บ speed ก็ไม่ได้เพิ่ม แล้วตัวเนี้ย อันนี้เพิ่มโจมตี อ่ะงงงว่ะ เนี่ยไอ้ตัวนี้มันแรงอยู่นะ เราตี อันนี้ไปก่อน อันติค่อย ให้มึนก่อนไม่มึนอีก นี่เราติดอะไรไหม ไม่ติดตัวนี้เหลือแต่ buff โจมตีอย่างเดียวใช่ป่ะ เราก็ลอง skill buff ปั๊บ ก๊อป buff หนึ่งตัวได้แต่โล่ <laughs> นี่มันแรงอยู่นะ อันนี้มีเพิ่มมันเพิ่มโกรธด้วยใช่ไหม อ่า ว่าจะลองอีกสักทีหนึ่งสงสัยจะไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ก็คงพอเห็นภาพกันเนาะว่ามันเพิ่ม speed อยู่ แต่ยังงงๆในตรงที่ว่ามันเพิ่ม speed ให้ไอตัวเต่าด้วยนะ ไม่รู้ว่า speed มาจากไหนนะ อ่ะลองอีกทีหนึ่ง กะว่าถ้าไม่มาผมจะปิดคลิปแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหม speed มันไม่ได้เพิ่ม ให้ดูมันจะใส่อะไรให้ ใส่ผลของทั้งสองให้ฝ่ายตรงข้าม มันจะใส่อะไรให้ ป้าเข้าไป อ่า อันนี้ได้โล่ก็ได้ speed เห็นนะ อันนี้ได้ speed มันด้วย ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรนะครับ นะ ก็น่าจะเป็นโล่กับ สุ่มเพิ่มป้องกันนี่แหละมั้ง ป้องกันหรือ speed เอ้ย เพิ่มโจมตีหรือ speed นี่แหละ เนี่ยนะเพิ่ม speed มาแล้ว ตีนี้ก่อน ลด speed ลองดูก๊อป buff นะ อันนี้มันคืออะไรสามรอบ น่าจะเหมือนเพิ่มโกรธมั้ง อันนี้มันติดชาอยู่ใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีเพิ่ม speed นะ อันนี้มีแต่เพิ่มโจมตี อันนี้โกรธจะเต็ม ปาเข้าไปปั๊บ ได้โล่ทุกตัวนะครับ อันนี้ได้โจมตีด้วย ใช่ไหม อันนี้ก็ได้โจมตีใช่ไหม แต่ไม่ได้ speed ก็คือน่าจะสุ่มแบบ สุ่มได้ buff อะนะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยลองอีกที น่าจะเป็นสุ่มได้ buff มากกว่าผมว่า เนี่ยนะ อันนี้มันโดนอะไรแดงๆวะ อ๋อ โดนควบคุม เปิด buff ไม่ได้ เป็นจ้อย ติดมาแล้วครับ เนี่ยส่งมาได้โล่มาอีกแล้ว กลางโล่อย่างทีเลยอะ อ่าเหลือตัวเดียวแล้วเราน่าจะรอดแหละ เนี่ยเราจะเปิดบัฟเลย ปั๊บ นี่ไงได้โล่ ติดพิษอีก ลองล้างพิษอีกทีเนาะตอนนี้ มันได้บัฟมาหมดแล้วเนาะ งั้นก็ตีเลยดีกว่า อ่ะครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้ครับพอเห็นภาพเนาะ น่าจะเป็นสุ่ม สุ่มได้บัฟแหละผมว่า น่าจะนะ เดี๋ยวผมต้องดูเอาลองอีกทีดีกว่าคาใจวะ <laughs> ผมว่ามันต้องสุ่มได้บัฟนั่นแหละ ผมว่านะมันจะเป็นเพิ่ม speed เพิ่มโจมตีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะใส่ผลสองอย่างให้คู่ให้ของเรานี่แหละ เนี่ยนะพอใส่ปุ๊บนี่ไงได้ speed กับโจมตีเห็นไหม เนี่ย ดูตรงข้างล่างเนี่ยชัดเจนเลย ก็จะมีโล่มีส น่าจะเป็นสุ่มนะครับ หนูโดนลดป้องกันก่อนเลย ช้าอีก เดี๋ยวเราลองเลยนะอ่าบัฟไม่ได้ บัฟไม่ได้ครับ โอ้ยยังไงนี่แหละที่ผมบอกว่ามันแรงอยู่นะอันเนี้ย <laughs> นี่ไง ยังติด ยังติด ไอ้โล่มันขึ้นทีนะผมชอบตรงนี้แหละ นี่เรามีแต่รถป้องกันนะโดนรถป้องกันโดนรถโจมตีเห็นนะดูตรงข้างล่างเนี่ยติดพิษสองชั้น แต่นี้ขึ้น อันนี้ก็โดนรถโจมตีนะเราจะเปิดบัฟแล้วนะ ป๊าบได้บัฟอะไรมา ได้แต่โล่ครับได้โล่ตัวเดียว ได้โดนมาแค่ตัวเดียวนะครับ เราตีตัวนี้ให้ตายกันดีกว่า มันเลยติดพิษหนักแน่นมาก อันนี้เรามีบัฟอะไรไหม มีเพิ่มโจมตีแค่นั้นสี่รอบ ให้มันติดมึนเข้าไป ไม่มึนอีก เนี่ยเราจะออก skill Z buff แล้ว ป๊าบ ได้ buff อะไรมา นี่ไง ล้าง debuff หมดเลย เห็นนะ เป็นสุ่มแล้วครับ ชัวร์แล้วแหละ สุ่มได้ buff นะ ครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ค้างพอดีเลย <laughs>